ถึงวิชางานศิลปะอีกแล้ว ชายก็ต้องทำการบ้านวิชาศิลปะน่ะ เลยต้องมาหาของเพื่อเอาไปทำงานศิลปะ โว้ว รอบนี้ เออ ของที่กองขยะมีของมาเพิ่มขึ้น นอกจากซากรถแล้วก็มีของสีรุ้งเต็มเลยน่ะ ว้าว ชายก็จะเก็บของสีรุ้งพวกนี้ไปทำงานศิลปะ เออแต่ยังคิดไม่ออกหรอกนะว่าจะทำอะไรดี แต่ว่า เห็นว่าเขาต้องใช้เป็นของสีรุ้งเอามารวมกันเพื่อให้แบบว่าออกมาเป็นงานชิ้นหนึ่งที่สวยงาม เอ๊ะทำเป็นอะไรดีนะสีรุ้งอาจารย์ว้าว เฮ้ เออ นี่มีสะพานสีรุ้งด้วยแฮะ อะเชิบเชิบเดินขึ้นไปได้ไหมอุ๊ยเดินขึ้นไปไม่ได้แฮะเออแต่ถ้าเราค่อยๆปีนขึ้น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 ปีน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 เออเออเออ เออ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 ฮ่า เจ๋งแฮะ เออ เอาฉันก็ชอบเอาอันนี้อันนี้เอาไหนๆเขาก็มาทิ้งแล้วเดี๋ยวฉันก็จะเอาไปใช้ประโยชน์ต่อเอง ว้าว
แอบดูมาตั้งนานแล้วอยากเล่นด้วยจัง
อ่าเดินขึ้นเดินลงเหอะสีรุ้งก็คือมีม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงว้าวว้าว
โอ้ โอ้มีสีลุงด้วยวันนี้อยากเล่นบ้างนะ
เอ้าอยากเล่นบ้างเหรอ
โอ้โอ้โอ้นี่อะไรลูกลูกโป่งลูกโป่งนี่
ฮะ
ว้า ว้า ว้า
เอ้ยมันออกไปข้างนอกแล้วบันนี่
ตีเคาะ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 
โยนเข้ามาโยนเข้ามา
ไหนอยู่ไหน นี่แน่โอ้เจ๋งแฮะนี่นี่เดาะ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 
เข้าเข้ามาเข้าเข้ามา
นี่เคาะเคาะ โยน ฟู
เจ๋งเนาะนี่
ฟู
บันนี่ห้องเธอต้องทำงานศิลปะกับของสีรุ้งไหม
นี่แน่ อะไม่เอาหรอกชายเกิลมันวิ่งวังมากเกินไปแต่ว่าที่ชอบอยู่นะ
เออ
นี่ถังอะไรเนี่ย
นี่เนี่ยห้องเธอไม่ต้องทำหรองานศิลปะสีรุ้งนะฉันมาหาของสีรุ้งไปทำงานอ้ยู
โอ นี่ถังอะไรเนี่ยชายเกิล
่ ไม่รู้แฮะ
ของสีรุ้งเหรอ
ใช่แต่ฉันยังคิดไม่ออกว่าฉันจะทำอะไร
ว้าว ไม่เห็นมีสีรุ้งเลยมันระเบิดได้ด้วยแฮะ
เออ เอ๊ะ มันคง ใช้ไม่ได้นะคนเลยเอามาทิ้ง
หลอกลวงใช่น่าจะเป็นพวกใช้ไม่ได้จริงด้วยแฮะในนี้น่ะมีอะไร
แต่ว่าฉันชอบอันนี้นะ
โอ้ชายเกิล ตรงนี้มีปริสลึม
ปริซึมเหรอ ว้าว
ขอดูสิ ว้า
เออ
ว
ฉันว่าเราควรเก็บมันไปทุกลูกเลยนี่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 
โอ้ปริซึมมันวิ่งวังด้วยนี่ โอ้บันนี่ชอบชอบสีเขียวสีเขียวบันนี่ขอสีเขียวกลับบ้าน
วันนี้ฉันขอไอเดียเธอหน่อยสิว่าฉันจะทำงานศิลปะจากของสีรุ้งพวกนี้ยังไงดี
นี่ วิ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  เราก็หยิบมันมาต่อเป็นประติมากรรม
เอ้างั้นฉันต้องเก็บไปให้ครบทุกลูกเลยสิ
นี่ต่อเป็นประติมากรรม
เชื่อเชื่อเชื่อ
ตึ๊บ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 
เออ
แล้วก็วางไว้อ่า
เออแบบนี้
ใช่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 ต่อกัน
ใช่ไหม
ถูกต้อง เอ้ยสวยมากเลยดูสิ
โอ้มันต้องเอามารวมให้ครบทุกส
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ยใช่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 เดี๋ยวบันนี่มาแป๊บหนึ่งนะใจก็เล่นไปแป๊บหนึ่ง
ี โอเคโอเค เอ๊ะเอามาเรียงให้ครบทุกสีเราจะได้สีรุ้ง เจ๊เจ๊เขียวเหลือง ขาดสีอะไรนะอันม่วงอันนี้สีนี้ไม่เกี่ยว ม่วงเหลืองเขียวอัน อันนี้สีครามสีครามหรือสีฟ้า อ่า น้ำเงินน้ำเงินม่วงคำน้ำเงินชึบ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  เอามากองรวมกันชึบ สีส้มเหรอ
มาแววมาแวว
ยังไงมาแล้วเธอได้อะไรมาด้วย ชึบชึบโอ้ปิววิว โอ้เจ้าพบเอาลงมา
มาแล้วมาแววนี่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 
โอ้รถขนเหรอ
นี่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 วันนี้เราต้องทำไงปิดก่อนปิดก่อน
ทำไงฉันกำลังรวบรวมอยู่
นี่มันได้กี่คนเนี่ยนั่งได้คนเดียวเองเหรอเดี๋ยวไปหาเก้าอี้แป๊บหนึ่งนะฉันก็จะได้นั่งด้วยน่ะ
โอเคเลยนี่ฉันกำลังเก็บมาอยู่น่ะฉันขาดสีอะไรน่ะ
มาแวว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 
ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงเอาครบเจ็ดลูกแล้ว
มาแววมาแววปิดประตู โอ้โหครบเจ็ดลูกแล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่ฉันเก็บมาครบแล้วน่ะ
ฉันก็นั่งตรงไหนน่ะ
เอ ขอดูที่แป๊บด้านข้างเธอนั่งได้หรือเปล่า
เอ๊บ เอ๊บเอ๊บเอ๊บใส่เข้าไปในรถฉันก็อยากนั่งไหน
เอด้านข้างเธอน่าจะเข้าไม่ได้น่ะงั้นบนหลังคาเลยก็ได้บันนี่
เข้าไม่ได้เลย นั่งด้านหน้าแล้วกันตรงนี้น่าจะเท่อยู่นะ
ไม่บังเธอใช่ไหม
ไม่บังนะเพราะชายเกิลไม่ใช่มุสลิม
อ่าฉันไม่ใช่อาบัง
ชายเกิลเป็นผู้หญิงเป็นบังไม่ได้
โอเคคนละบังกันน่ะ
ชายเกิลต้องเป็นกะ
อะไรคือกะ
โอ้ยฉันสงสัยมานานแล้วเธอเป็นมุสลิมปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เพราะเธอใส่ฮิญาบด้วยน่ะ
เอ้า
ต้องใช้แน่ๆเลยน่ะ
เอ้าหรือความจริงแล้ว
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว
ซึ่งก็คือ
ชายเกิลเธอหลบแดด
ใช่ฉันแค่ร้อนนะฉันก็เลยแบบว่าต้อง
โอ้
ใส่ชุดกันแดด
รถกระเด็น วางตรงนี้แล้วกันเนาะ เพื่อความสะดวกสบวย ชายเกิลในระหว่างที่ฉันเงียบเธอก็ช่วย คิดหน่อยสิว่าจะต้องทำยังไงน่ะ
ฉันก็กำลังดูอยู่
โอ้ได้แล้วรถคันหนึ่ง
ว่าแต่อันนี้เธอจะเอารถมาขนให้ฉันใช่ไหมที่ฉันจะเอาไปทำงานศิลปะน่ะ
โอ้ไม่ไม่ไม่ฉันจะแต่งรถน่ะ
โฮ้ฉันก็คิดว่าจะเอามาช่วยขน
นี่ สีเขียวอยู่ท้ายรถตรงนี้ โอ้สวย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 
อ๋อฉันเริ่มมีไอเดียแล้วฉันรู้แล้วว่าฉันจะเอาอะไรไปเป็นงานศิลปะ
สีชมพูอยู่ท้ายรถตรงนี้เป็นไฟวิบวับนี
<laughs>
่
เจ๊ บันนี่ แอบกระซิบข้างหูนิดหนึ่ง
ว่า
แอบกระซิบข้างหูนิดหนึ่งขอกระซิบข้างหูหน่อย
อะไร
บอกว่าฉันขอเอารถคันนี้ไปเป็นงานศิลปะของฉันได้ไหม
ได้สิทำไมจะไม่ได้
โอเคกันเริ่มเลยประกอบต่อประกอบต่อ
สีเหลืองแฮะ
<laughs> มีของส่งครูพรุ่งนี้แล้ว
โอ้แล้วครูสั่งฉันด้วยไหมเนี่ย
อ้าวก็ฉันถามแล้วเธอบอกไม่มีนี่นา
เป็นงานกลุ่มได้ปะเนี่ย
งานกลุ่มก็ได้ อุ๊ย
โอ้ใช่ก็เธออย่าขยับรถสิ
เอา
เฮ้ย
<laughs>
ทำไม่สวยเลยนะ
เอาฉันจะช่วยนะ
ถ้าช่วยไม่ได้ก็อยู่เฉยๆซะ
งั้นฉันยกมาไว้ใกล้ๆให้ก่อนอ่ะเชบเพิ่มเพิ่ม แล้วเธอก็มัน
โอ้เสร็จแล้วชายก็อยากได้สีอะไรอีก
สีฟ้าน่ะ
สีฟ้ากับน้ำเงินเนาะ
นี่นี่ฉันหยิบมาใกล้ๆให้แล้ว
นี่นี่เธอต้องมาวางบนนี้ เอ้
ก็ขยับไปใกล้กว่านี้แล้วจะชนรถอีกนะอันนี้นี่รับไปรับไป
รับไปไหนอะ
นี่ไงส่งไปให้ใกล้ๆแล้วสีฟ้าน่ะ
โอเคโอเค นี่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 เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว โอ้ขอบคุณมากเลยนะชายเกิลที่ช่วยเสร็จไวดีแฮะสองคนดีกว่าคนเดียวจริงด้วยน่ะ
เห็นไหมฉันบอกแล้ว
ว้าว
อ่ะสีส้มอีกอันหนึ่งต่อท้าย
ต้องเอาสีส้มด้วยเหรอ
ใช่เอาไว้ปิดท้ายอ่ะชุบชุบชุบนี่นี่ตรงท้ายนะเห็นไหม
ตรงท้ายไหนอะ
นี่ท้ายรถน่ะ
ท้ายรถไหนนะ
นี่ไง เห็นหรือเปล่าลูกนี้
ไม่เห็นน่ะ โอเคไหนสีส้ม เอาสีส้มไว้ตรงนี้เหรอ
นี่นี่ ใช่ต่อท้ายรถเลย
โอเคได้สิ นี่เชื่อมเรียบร้อย โอเคเปิดประตูซะ
perfect ฉันเปิดประตูให้ก่อนฉันเปิดประตูให้ก่อน
โอ้สวยมากเลย
ประตูเปิดแล้ว
ว้าวรถสีลุง
เชิญโอ้โอ้ขึ้นขึ้นขึ้นด้วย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 
วุ่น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  ฉันก็ปิดประตูด้วยปิดประตูด้วย
โอเคโอเคเดี๋ยว
เดี๋ยวมันออกไปข้างนอกแล้วเดี๋ยวเจ้าของก็จะบ่นเรา
เอ๊ะมันต้องปิดประตูจากข้างในนี่นะ
ปิดจากข้างในสิ
โอเค ปิดแล้วปิดแล้วแล้วฉันก็ออกทางนี้ โอเคเรียบร้อย
อุ้ยเราขาดสีขาวใช่ไหมนี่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 ไอ้ลูกไอ้ลูกนี้เรามาติดด้วยดีไหม นี่
โอ้
ตรงนี้ไหม
ก็ได้นะ <laughs> น่ารักจังแฮะ ฉันว่าเอานี้ไปส่งครูได้คะแนนแบบล้นหลามแน่เลยน่ะ เชฟเชฟเรียบร้อยไหม
เอ่อ ท่านนี้ก็ได้ไป
โอเค พร้อม ว้าว
ว้าวมันถอยหลังได้ด้วย
<laughs> เออหรือ
ว้า
เออหรือรถมันหนักไปหรือเปล่า
ว ไม่หนักไม่หนัก ว่าเจ๋งแฮะแต่ฉันว่าเอา
<laughs>
เอาที่อยู่บนหัวนี่ออกดีกว่า
แยกได้ไหม
แยกมันทิ้งไปละกัน ว้า
โอเค
ว
เดี๋ยวฉันลงไปเปิดประตูให้ลงไปเปิดให้ ไปเลยจ้า
ว้าวสวยมากเลยชายเกิลดูสิโอ้
ว้าวอ๋อหัวทิ่มนะรู้สึกหัวจุ่มดิน
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
เออ ไม่ใช่หัวจุ่มดิน หัวติดรั้ว
มันติดได้ยังไงอ่ะ
เออ เอ้า ไอ้ลูกๆของเรามันไปติดอยู่ในตะแกรงรั้วน่ะ ลงก่อนเลย
โอ้โห
มันจริงด้วย มันไปติดอยู่น่ะ
โอ้โอ้โอ้
เออ เออ
อ้า
พัง
รถหาย
อ้าว
โอ้ my god
รถหายไปไหน
มันเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อตะกี้น่ะ
ใช่ไหมมันต้องโดนดีดไปตรงไหนสักที่แน่ๆเลยน่ะ
โอ้มาแล้วเออติดแค่สองสีพอได้ไหมชายเกิล
เฮ้สองสีพอก็ได้
ฉันว่ามันเริ่มวุ่นวายแล้วทำตั้งนานน่ะ
หายหมด
เอาสีชมพูสีชมพูเป็นไฟหน้าแล้วกันอ่ะอีกสีนึงใช้ก็เลือกมา
อะสีเขียว
อ่ะหยิบมาอยู่ไหน
กิ้งกิ้งกระเด็นไปไหนหมดแล้วเนี่ย
นี่มีแต่น้ำเงินเนี่ยเอาน้ำเงินไปไหม
น้ำเงินก็ได้
เอาน้ำเงินไปติดท้ายแล้วกันนะ
อ๋อมีไฟนี่นี่ฉันเจอสีเขียวแล้ว
เจอยัง
นี่นี่
อ่ะลากมา
เฮ้ยอ่ะส่ง
โอ้ใช้ก็เธอเบียดฉันน่ะสีเขียวไปไว้ข้างหน้านะ
โอเคเลย
โอเคแค่นี้แหละใช้ก็ไปไปขึ้นรถขึ้นรถเฮ้ Let's go
เอาฉันขึ้นฉันขึ้นแป๊บ
ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว
โอเคขึ้นแล้วรอบนี้หน้าทิ่มแปลกๆ
ว้าวโอ้นี่ถ้ามีครบเจ็ดสีเหมือนเมื่อกี้นี่สวยเลยนะ
ว้าว ใช่เมื่อกี้มันแบบผิดพลาดอะไรสักอย่างน่ะ
ว้าว
ว้าว
ขับยากเหมือนกันนะเนี่ยชายเกิลตัวเธอหนักน่ะ
เออรถมันอาจจะไม่ค่อย balance เล็กน้อยรู้สึกหัวทิ่มด้วย
โอ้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 หิวพอดีเลยไปกินแอปเปิลตรงเอ่อโอ้นั่นอะไรน่ะ
ว้าว
โอ้หนอนหลากสี
โอ้โอ้ฉันว่าไม่ใช่หลากสีธรรมดานะอาจจะเพิ่มลง
ว้าวอย่างนี้ต้องสำรวจชายเกิลเธอคิดเหมือนฉันคิดไหม
ฉันก็คิดเหมือนที่เธอคิดแหละบันน้
เฮ
ี่
งั้นไปดูดีกว่าว้าวแอปเปิลแอปเปิลเก็บแอปเปิลไปกินบ้านดีกว่า
แอปเปิลแดงฉ่ำจังเลยน่ะ
น่ากินมากเลยแต่ว่าโอ้ชายเกิลดูตรงก้นสิ
มันเป็นรูแฮะ
มันหนอนชัยทุกอันเลยโอ้เราลืมสังเกตไปหนอนพวกนี้มีสีเขียวสีส้มสีแดงโอ้ฝั่งข้างหลังมีสีน้ำเงินมีสีม่วงมีสีครามแล้วก็มีสีเหลืองโอ้มันคือเจ็ดสีม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดง
หนอนสีรุ้ง
เอ๊ะโอ้ข้างบนมีหนอนสีรุ้งด้วย
เออ โห
โอ้วันนี้เราเจอหลากสีเยอะมากเลยนั่นเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะหรือมันกินต้นแอปเปิลที่มีสารเคมีของตึกด็อกเตอร์ คอมพานีหรอ
โอ้ยฉันว่าก็เป็นไปได้แฮะนี่มันนี่ถ้าเธอกินแอปเปิลพวกนี้เธอจะเป็นสีรุ้งเหมือนกันไหม
โอ้น่าสนใจแฮะ
นี่นี่นี่ฉันว่าเธอมาเอาลูกที่แบบอยู่เกาะอยู่กับต้นดีกว่าลูกที่ร่วงมันน่าจะเน่าแล้วดูสิทางนี้ทางนี้ทางนี้
เอ้ยจริงด้วย ใช่ใช่ใช่บันนี่ขอกินดูหน่อยนะเฮ้ย ชิมหน่อยนึงอ่ะ
<laughs> เออฉันอยาก
ยำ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 
เห็น เออเธอจะเป็นสีรุ้งไหม
ไง
เออ
บันนี่เป็นสีรุ้งหรือยัง สีรุ้งยังนะ
<laughs> เป็นสีรุ้งเลยบันนี่
<laughs> ฉันก็เธอกินด้วยไหมเธอเรากินด้วยเปล่า
เออถ้าฉันกินฉันก็จะเป็นสีรุ้งด้วยเหมือนกัน
ลองชิมดูสิ
ไหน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 
อ่ากินซะนะ เธอแกล้งกินน่ะ โอ้กินจริงแล้ว <laughs> เดี๋ยวลองดูที่จะก็เป็นสีรุ้งไหม
ฉันรู้แล้ว
หันมองฟ้าหันมองฟ้า
ไหนมองฟ้า
มันจะวิบวับไปก่อนถ้าหันมองฟ้าเราเราจะรู้สึกแบบโอ้ตาลายเวียนหัวตอนแรก
วิงเวียนศีรษะคล้ายจะเป็นลมฟิลนั้นใช่ไหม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 
ใช่ใช่มันนี่เป็นอย่างนั้นแหละตอนแรกน่ะ โอ้ฉันก็เธอเป็นสีรุ้งแล้วว้าว วิบวับวิบวับเลยนี่
ว้าว
เฮ้
เออ
เออนี่มัน ยาเสพติดหรือเปล่าเนี่ยรู้สึกตาลายเออเออ
เออเออ
โอ้มึน มึนน่ะ
ใช่ฉันก็เวียนหัว
เออ
เออ
บันนี่คิดไปเองไหมว่าหนอนมันเริ่มเคลื่อนที่ด้วยตัวเองได้น่ะ
เอ๊ะ
แต่โชคดีนะมันอยู่ในกรงมันไม่หลุดมานะเฮ้ เออรู้สึกแปลกๆดีจังแฮะ
ฉันก็รู้สึกวิงเวียนศีรษะ
วิงเวียนเบาๆแฮะ
เบาๆ เออเออ
ว้า ว้าย
ย
ว้ายว้า
บันนี่
ว้า ว้า
หนอนเลโบหนอนเลโบมันกิน
ว้า ว้า
กิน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 เธอกินทั้งเธอทั้งฉันยา
ว้า ว้าโดนกินจริงๆนะโอ้อาการเป็นลุงสีลุงเราหายไปแล้วชายเกิล
โอ้จริงด้วยแฮะ
เออ
หนอนมันดูดสีรุ้งกลับไปแน่เลยน่ะ
ฉันว่าวันนี้เราน่าจะฝันไปนะฝันกลางวันหรือเปล่าเนี่ยรู้สึกแปลกๆจังเลย